เปิดโฉมหน้าผู้มีพระคุณหนิงปณิตาหลังยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับหนิงปณิตาธรรมวัฒนะต่อมาได้พบรักกับจินจรินธรรมวัฒนะซึ่งจินจรินเป็นทายาทเจ้าของตลาดยิ่งเจริญอันโด่งดัง และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านหนิงปณิตาผันตัวจากนักแสดงขึ้นแท่นเป็นผู้จัดละครในนามฐานะผู้จัดละคร บริษัทนีโน่บราเดอร์สจำกัดในสังกัดช่อง 7 HD โดยมีผลงานที่โด่งดังหลายเรื่อง ซึ่งปัจจุบันกำลังทำละครเรื่องบ่วงวิมาลา ล่าสุดทางด้านหนิงปณิตาได้ออกมาเปิดโฉมหน้าผู้มีพระคุณของหนิงปณิตา หลังยื่นมือเข้าช่วยเหลือพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณในความเมตตาเด็กน้อย ที่มาช่วยทำฉากเปิดเรื่องอย่างสมบูรณ์ในช่วงที่รีบเร่งมากขอบคุณสำหรับ 8 ปีกับอาชีพผู้จัดละครที่คอยให้กำลังใจในวันที่นอยและร้องไห้ตลอด ขอบคุณที่เป็นคนสร้างความฮิกเหิมและเสียงหัวเราะให้เวลาที่ดิ่งจิตตกขอบคุณที่ทะเลาะกันทุกทีที่เจอกัน และสำคัญขอบคุณที่จะไม่ทิ้งแล้วช่วยต่อไปฮ่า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 บังคับห้ามทิ้งอันนี้พูดเองเพราะหนิงเป็นน้องเล็กสุด